สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Facebook ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวจัดส่งพ่วงเทรลเลอร์ที่สร้างประกอบจากอู่เราเองนะครับ อันนี้ส่ง อำเภอ สว่างแดนดินนะครับ จังหวัดสกลนคร ซึ่งลูกค้าได้มาสั่งจองไว้ 2-3 วันครับทำสีเสร็จใหม่ๆครับ อันนี้ลูกค้า เลือกเอาเป็นสีแดงครับ มีหลากหลายสีให้เลือกครับ นี่เป็นสีแดงครับ อันนี้เป็น แดงดำครับ ลูกค้าว่าถูกแพงแดงไว้ก่อนครับ ดุมเป็นดุมหน้า กระบะครับ มีกันตกให้ด้วยนะครับ นี่ลูกค้าเอาไปขึ้นรถเกี่ยว DC70 นะครับ นี่เป็นสเปค DC70 สภาพ รอบคันนะครับ
ก็ดีใส่ปุ๋ยแล้ว
ติดไฟให้เรียบร้อยครับ ระบบไฟ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ที่อู่จักรพงษ์เจริญแทรกเตอร์ครับ 0808400959 ครับ ราคาต่อรองกันได้ครับผม